โอ้โหวันนี้ มารายการมาเอง นี่รายการของใครครับเนี่ย พี่มะเหมี่ยวอะ อะไรนะ อะไรนะพี่ชื่อรายการนะบาย
อร่อยริมทางบายมะเหมี่ยว
อร่อยริมทางบายมะเหมี่ยวสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ พี่มะเหมี่ยวอุตส่าห์มาร้านเคียงเยาวราชวันนี้แหมวันนี้
ไป ไปนั่ง
มาประจำมาประจำแฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้
มา สวัสดีครับวันนี้อร่อยริมทางบายมะเหมี่ยวเรามาร้านเคี้ยงเยาวราชสาขาบางบัวทอง วันนี้เราลองมาทานอันนี้ก็เรียกอะไรนะครับคุณเพชรครับ
กะหรี่ทะเลครับกะหรี่
อ๋อกะหรี่ทะเลครับวันนี้เราลองมาทานกะหรี่ทะเลครับดูครับ หน้าตาเป็นไงครับดูครับ อร่อยน่าทานครับ
อืม
อร่อยมากก็ที่แล้วผมมาทานไปรอบหนึ่งครั้งนี้มาครั้งที่สองติดใจ ใครที่ผ่านไปผ่านมาเส้นบ้านกล้วยไทรน้อยนะครับอย่าลืมนะครับลองแวะมาทานดูครับ อยู่แล้ว
ถ้ามาจาก เพจ
มาจาก
ของพี่มะเหมี่ยวนี่แล้วบอกว่ามาจากบายพี่มะเหมี่ยวผมแถมน้ำเก๊กฮวยให้ขวดหนึ่ง
อ่า
ใครก็ได้ที่มาแต่ต้องบอกของพี่มะเหมี่ยวนะคนอื่นไม่ได้
มา อร่อยริมทางไปมะเหมี่ยวครับมาที่นี่ได้น้ำเก๊กฮวยเพิ่ม1 ขวด เดี๋ยวเราลองไปทานกัน
พี่เพชรกะเพราหมูสับราดข้าว
ยืนกิน
นะ
ยืนกินตรงนี้ยืนชิม ชิม
ดูนะครับว่าอร่อย
โอ้นี่เอาสดๆกันอย่างนี้เลยเนี่ย
เล่นสดๆเลยครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราเมคไงครับคุณเพชร เราเล่นอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
โอเค นี่ เดี๋ยวได้หมูกรอบขึ้นยังไม่ทัน
อร่อยจริงๆครับ ไม่ได้โม้
อืม
อย่าลืมนะครับผ่านไปผ่านมาเส้นบ้านกล้วยไทรน้อยแวะมาทานได้เคี้ยงเยาวราชสาขาบางบัวทองอร่อยเจ้าของร้านอยู่เองครับคุณเพชร กับคุณเจอยู่ทั้งสองท่านเลยแวะมาทานได้ครับวันนี้ผมขอไปทานก่อนหยุดความอร่อยไว้ไม่ไหวขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับอร่อยริมทางบายมะเหมี่ยวครับสวัสดีครับ